เริ่มต้นให้โหลดแอปก่อนเลยนะครับ จากลิงก์ที่ทางร้านส่งให้ หรือเข้าที่ App Store Play Store พิมพ์คำว่า Peripage กดตกลงนะครับ และหาตัวที่เป็นสีเขียวเขียนว่า Peripage กดดาวน์โหลดได้เลยครับ หลังจากโหลดแอปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้กดเข้าไปที่แอปครั้งแรกนะครับ เริ่มต้นเลยเขาจะให้เลือกภาษานะครับ แนะนำให้เลื่อนลงมานิดนึง หาคำว่าไทย และกดมุมขวาล่างต่อไปครับ จากนั้นเข้ามาในแอปแล้วนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้เปิดบลูทูธให้เปิดบลูทูธมือถือไว้เสมอนะครับ เพียงแต่เราไม่ต้องไปเข้าตรงตั้งค่าบลูทูธของมือถือเพื่อเชื่อมต่อตรงนั้นนะครับ เพราะวิธีการใช้ไม่ใช่เชื่อมต่อตรงนั้นครับ ถ้าเจอเชื่อมต่อในนั้นนะครับ แนะนำให้กดยกเลิกเชื่อมต่อแล้วกลับเข้ามาที่แอปนะครับ วิธีเชื่อมต่อที่ถูกต้องให้ดูรูปหมีตรงกลางล่างที่เขียนว่าการเชื่อมต่ออุปกรณ์ ถ้ามันยังไม่เชื่อมต่อกันเองโดยอัตโนมัติ ให้เรากดตรงนั้นนะครับ และแน่ใจว่าเครื่องพิมพ์เราเปิดอยู่แล้วนะครับ ให้ดูว่าเครื่องพิมพ์เราเปิดไฟเขียวและไม่ได้เสียบสายชาร์จนะครับ สักพักหนึ่งถ้ามันค้นหานะครับ เดี๋ยวมันจะเจอเครื่องพิมพ์ของเราครับ พอขึ้นชื่อเครื่องพิมพ์มาแล้วนะครับ ให้กดเครื่องหมายชี้ซ้ายชี้ขวาตรงด้านขวาตรงนั้นนะครับ ที่ผมวงไว้ให้นะครับ กดปุ๊บ มันก็จะทำการเชื่อมต่อและขึ้นว่าเชื่อมต่อสำเร็จครับ แทรกนิดนึงครับ มือถือ Android ต้องเปิดตำแหน่งที่ตั้งหรือว่า จี พี เอส ไว้เสมอ และถ้ายังไม่ขึ้นมาอีกนะครับ ให้เข้าไปดูในตั้งค่าบลูทูธ ถ้าเจอเชื่อมกันอยู่ให้ยกเลิกเชื่อมต่อในนั้นนะครับ และกลับเข้าแอปครับ มาต่อกันครับ หลังจากเชื่อมต่อกันเรียบร้อยสำเร็จแล้วนะครับ เราจะมาดูหน้าแอปว่ามันต้องเข้าตรงไหน ให้เข้าที่ช่องเขียวซ้ายบนเขียนว่าหมายเหตุและรูปภาพเสมอนะครับ เราใช้ช่องนี้ช่องเดียวเลยนะครับ เพื่อพิมพ์ทั้งข้อความรูปภาพกดไปเลยตรงนั้นนะครับ ตรงเมนูอื่นๆ อย่าเพิ่งสนใจนะครับ จำไว้ว่าเราเข้าที่ซ้ายบนหมายเหตุและรูปภาพเสมอครับ เข้ามาแล้วกดโอเคฉันรู้ครับ แตะที่ด้านบนพื้นที่ว่างเพื่อพิมพ์สิ่งที่เราต้องการ หรือ Copy มาจากที่อื่นๆก็ได้ครับ และนำมาวาง พิมพ์เสร็จแล้วนะครับ อยากปรับใหญ่เล็กกดที่มุมซ้ายล่างตัว ที ครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาใหญ่เล็กตามต้องการได้เลย หากเราอยากจะปรับเป็นตัวหนา ให้กดที่อักษรตัว บี ครับ ด้านล่าง หากอยากเพิ่มรูปภาพให้กดด้านล่างเมนูที่สองครับ ที่วงให้ จากนั้นกดมุมขวาบนที่เป็นรูปเครื่องปริ้นสีเขียวครับ มาถึงหน้าสุดท้ายก่อนพิมพ์แล้วนะครับ มาดูเมนูที่เหลือกัน เราสามารถปรับพิมพ์เข้มอ่อนตรงนี้ครับ และพิมพ์สำเนากี่ฉบับตรงนี้ได้ครับ จากนั้นกดที่วงกลมมุมขวาล่าง เครื่องพิมพ์ก็จะทำงานครับ